เดี๋ยววันนี้เรามาวัดความร้อนของน้ำกันช่วงเที่ยง 5 โมงเที่ยง บ่ายโมงบ่ายสองช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แดดแรงมากที่สุด เมื่อเช้าผมยังไม่ได้กางสแลน และน้ำมันยุบ ที่น้ำยุบเพราะกล่องมันรั่ว <laughs> ไม่ได้เติม มาจับดูน้ำร้อนจี๋เลย แล้วพอมาเติมน้ำแล้วกางสแลน พอกางสแลนแล้ว น้ำก็อุณหภูมิปกติ ไม่ร้อนแล้ว ที่สำคัญบ่อพักน้ำมันต้องใหญ่ อันนี้ 60 ลิตร ผมว่าไม่พอต้อง 100 ลิตรขึ้น เพื่อเวลา น้ำมันร้อนแล้วอ่ะ พอมันลงไปในถังมันก็ลดอุณหภูมิได้ ถ้าน้ำมันเยอะมวลน้ำมันเยอะใช่ไหมมันก็จะ ลดความร้อนได้ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองอยู่ แต่ตอนนี้กางสแลนให้แล้ว มันก็ไม่ร้อนแล้ว ความร้อนหายไปแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่มีงบซื้อถัง ใช้ลังโฟมไปก่อน กางสแลนแล้วก็ช่วยได้ เพราะยืนตรงนี้ก็ยังไม่ร้อนเลย คนยืนยังไม่ร้อน แต่ว่ามีแสงนะ มีแสงแต่ว่าไม่ร้อน